วันนี้งานไม่มีทำรายได้ไม่มีแต่ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายใช้ของแบรนด์เนมเอาเงินมาจากไหนครับ
เนี่ยใครมาประกันมันนะก็ไอ้พวกทนายสิทธิ์ ทนายสิทธิ์ก็พวกไหนก็ไอ้พวกก้าวไกลทั้งนั้น นะ เงินไหนมาประกันนะเงินเป็นแสน นะใครโอนมาให้ นะก็ไอ้พวกด้อมส้มทั้งนั้น นะใช่ไหม เงินประกันทีเป็นแสนๆนะแล้วประกันไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบเนี่ย ไม่มีเงินไม่เงินใช้ไม่หมดสักทีเนี่ย นะ โอ้โหนะครับ เงินกินเงินใช้เอาที่ไหนใช้แต่ละวันแต่ละวันน่ะนะ นะก็มีคนในพวกนี้แหละนะครับคอยอยู่เบื้องหลังไม่งั้นมันไม่กล้าหรอก นะ หลักฐานก็มีชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเขารู้กันหมดทั้งประเทศเขาไม่ได้โง่หรอกประชาชนเขาไม่ได้โง่เขาเห็นเขารู้เขาเห็น นะใครอยู่เบื้องหลังเขารู้เขาเห็นกันหมด คิดว่าประชาชนนี่โง่มากหรือไงถึงได้พูดออกมาได้เนี่ยฮะว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้อยู่เบื้องหลังอ่ะ ฮะ นะครับมึงยัง แถลง อะไรนะเขาเรียกว่า มาแถลงการปกป้องมันอยู่เลยนะ โอ้โห นะ คนพวกนี้ นะครับ ประทานโทษเถอะนะมันสตรอเบอรี่เก่งจริงๆเก่งจริงๆคนพวกนี้ มันจะเป็นจากไหนเราก็เงินพวกนี้แหละนะครับมันจะเป็นเงินจากไหนหรอกต้องไปหาไกลหรอกก็เห็นว่า นะก็เงินในพวกนี้แหละ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ